ฝาแฝดก็อตริชชี่ภาพถ่ายเซตนี้ทำหลายคนทักหน้าคล้ายกัน เป็นอีกคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงเรียบร้อยสำหรับคู่ของก็อต อิทธิพัทธ์กับริชชี่ อรเณศโดยทั้งคู่นี้ก็ได้ขอกันเป็นแฟนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2564 จนตอนนี้คบกันมาแล้วครบรอบ 1 ปีนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เปิดตัวก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้บรรดาแฟนคลับนั้นได้เสพกันอย่างต่อเนื่องบอกเลยว่าฟินมากแม่ และล่าสุดใน Instagram Account ได้ลงภาพของก็อตริชชี่แต่งตัวสวยหล่อมาในลุคสุดสีชมพูเข้ากันและดูไปดูมาภาพใบหน้าของทั้งคู่ภาพนี้นั้นแอบคล้ายกันสุดๆค่ะ โพสต์นี้เรียกยอดไลค์ไปกว่าพันครั้ง และมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์หัวใจกันมากมายค่ะ บอกเลยว่าฮอตจริง